โอกาสมีไว้สำหรับคนที่พร้อม
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเชื่อไหมว่าโอกาสนั้นมีตลอดเวลา และเฉพาะคนที่พร้อม เมื่อโอกาสมาถึงก็จะเป็นจังหวะของเขานะคะ เรื่องของโอกาสเป็นสิ่งที่หลายคนบ่นว่าชีวิตเขาไม่เคยมีโอกาส ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะคะ โอกาสจริงๆมันเกิดขึ้นตลอดเวลาโอกาสมีทุกครั้งที่มันมีวิกฤตค่ะ เพราะวิกฤตกับโอกาสมันเป็นของคู่กันและมาด้วยกันเสมอ ไม่ต้องไปอื่นไกลเลยนะคะ อย่างตลาดหุ้น ทุกครั้งที่มีวิกฤต มีคนเสียหาย ก็จะมีอีกคนหรืออีกด้าน ที่กำไรมหาศาลทุกครั้งค่ะ แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าก็คือเวลาที่วิกฤตมาถึง ตัวเราต้องถามตัวเองก่อนนะคะว่าครั้งนี้เราพร้อมไหม คำว่าพร้อมจะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะคะ 1. ความรู้ ความรู้ของเรามีพร้อมไหม กับ 2. ใจของเราพร้อมไหม คำว่าความรู้มีพร้อม พูดง่ายๆ ศึกษาแล้วก็เตรียมเงินมาอย่างดีแล้วส่วนใจพร้อม อันนี้ยากกว่า ความรู้พร้อมนะคะ เวลาที่วิกฤตมา คนที่เตรียมตัวมาดีแล้ว ก็อาจจะไม่กล้าที่จะลงมือซื้อ เพราะคิดว่าอยากซื้อในจุดที่ต่ำที่สุด แต่สุดท้ายพอวิกฤตนั้นผ่านไป ก็ยังไม่ได้ซื้อค่ะ พอโอกาสมาก็ยังไม่ได้ซื้อ สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อนะคะนักลงทุนกับคนรุ่นใหม่ก็มักจะมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ น้องเขามักถามว่า ในโลกนี้มีคนเก่งที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่รวยไหม คำตอบมีเยอะแยะเลยค่ะ เก่งแต่ไม่รวยเยอะนะคะ ทำไมล่ะ ก็เรื่องใจนี่แหละค่ะ เรื่องใจของเราพร้อมหรือเปล่ากลับมาที่ข้อ2นะคะ เรื่องของใจค่ะ น้องๆถามต่ออีกว่า แล้วคนเราจะฝึกเรื่องใจอย่างไร อันนี้แหละมันยากนะ เพราะการฝึกใจมันต้องอาศัยเวลาค่ะ คำว่าเวลาก็คือประสบการณ์ที่เราได้สะสม ได้ทดลองปฏิบัติ ได้ลงมือทำ จนสุดท้ายเกิดความมั่นใจในสิ่งที่เราทำนั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่เคยพลาด ที่คิดว่าความผิดพลาดมันน่ากลัวนะคะ แต่สำหรับคนที่เคยผิดพลาดมาแล้ว เขาก็จะรู้ว่าความผิดพลาดมันก็แค่ประสบการณ์อย่างหนึ่งนี่เอง ถ้าเรายอมรับแล้วเดินต่อ มันกลับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้นะคะ ชัยชนะต่างหากเป็นสิ่งที่น่ากลัวค่ะ เพราะเวลาที่เราชนะเรามักจะย่ามใจของตัวเองนะคะ หลงตัวเองจนสุดท้ายชัยชนะแต่ละครั้งก็นำความผิดพลาดครั้งต่อไปมาหาเราในที่สุดค่ะ การคุมความเสี่ยงจริงๆก็คือหัวใจที่ทำให้นักลงทุนแต่ละคนมั่งคั่งได้นะคะ ในวิกฤตแต่ละครั้งคนที่มีความรู้พร้อมคำนวณแล้วว่าการลงทุนในจุดนั้นๆมีความเสี่ยงจำกัด แต่โอกาสนั้นไม่จำกัดค่ะ เมื่อเราเข้าใจความเสี่ยงอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเพียงแค่ส่วนของข้อ2 ส่วนของใจ ว่าใจของเราพร้อมหรือเปล่า ดังนั้นไม่มีหรอกค่ะ คนที่ไม่มีโอกาส เพราะโอกาสมันไม่ใช่สิ่งที่เราได้รับเหมือนถูกหวย เหมือนถูกรางวัล แต่โอกาสมันเป็นสิ่งที่เราแต่ละคนสร้างมันขึ้นมาเองต่างหากนะคะ สร้างจากอะไรล่ะ จากความรู้ จากการพัฒนาจิตใจ จนประสบความสำเร็จ จากทุกโอกาสที่เราสร้างขึ้นมาเอง ขอบคุณข้อมูลของคุณภาวี กลิ่นประทุมค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast